สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้เป็นวันอังคารที่ สอง กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เพิ่งจะลงคลิปทำสวนไป สอง คลิปนะทุกคนเหมือนขยันทำคลิปมากในช่วงนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคนอากาศมันค่อนข้างจะดีนิดนึงนะคะ ข้างนอกแล้วก็ออกไปทำสวนมีความสุขมาก มาเจอกับวันแล้วก็คูเปอร์โอ้ยคูเปอร์ ยูเหนื่อยมากเลยวันนี้คูเปอร์เหนื่อยมากทุกคนเพราะว่า ออกไปข้างนอกกับวันตั้งแต่เช้านะเพิ่งจะเข้ามาอาบน้ำวันอาบน้ำอะไรเสร็จแล้วมานั่งทำคลิปต่อนะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนช่วงนี้เฮ้ย enjoy กับอากาศไหมคะ เนาะร้อนอยู่แต่ว่าก็โอเคนะคะ ทุกคนยิ่งปลูกผักได้ทำสวนนะคะ ได้ดูผลงานเรากำลังเหมือนกำลังจะขึ้นงามๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีความสุขกับทำสวนก็ยังไงขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็โชคดีกันทุกคนนะคะ ช่วงหน้าร้อนทำอะไรก็ทำนะคะ ทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวหน้าหนาวมาแล้วนะคะ โอเค วันนี้เรามาอัปเดตในเรื่องข่าวทางวอชิงตันดีซีแล้วก็เกี่ยวกับประกันสังคมกันนิดหนึ่งนะคะ มาเริ่มกันที่ข่าวของศาลสูงสหรัฐนะคะ มีการตัดสินเกี่ยวกับ ความผิดของทรัมป์นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ศาลสูงสุดสหรัฐนะคะตัดสินในวันจันทร์วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะว่า โดนัลด์ทรัมป์นะคะไม่สามารถถูกฟ้องร้องดำเนินคดีจากการกระทำ <laughs> ใดๆที่เขาทำในขณะที่ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐนะคะตราบใดที่การกระทำนั้นอยู่ภายใต้ขอบเขตอำนาจตามรัฐธรรมนูญนะคะทุกคนอันนี้ทุกคนก็พอทราบนะคะ อันนี้ก็ข่าวมาจาก รอยเตอร์นะคะก็มีการรายงานนะคะว่าคำตัดสินนี้ถือเป็นครั้งแรกนะคะนับตั้งแต่การก่อตั้งประเทศสหรัฐในศตวรรษที่ สิบแปดนะที่ศาลสูงสุดนะคะตัดสินว่าอดีตประธานาธิบดีอาจได้รับการคุ้มครองจากข้อกล่าวหาทางอาญาในกรณีใดๆนะคะคณะ คณะผู้พิพากษา ก็ลงมตินะคะทุกคน หกต่อสาม ให้ยกฟ้องคำตัดสินของศาลชั้นต้นระบุว่านายทรัมป์นะคะสามารถถูกฟ้องจากข้อกล่าวหา ทางอาญาของรัฐบาลกลางนะคะจากการที่นายทรัมป์นะคะพยายามล้มผลการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบเอ็ดนะคะก็คือเรามีการลงลงเลือกตั้ง พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ไปรับตำแหน่งประธานาธิบดีนี่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะโดยผู้พิพากษาสายอนุรักษ์นิยมนะคะหกท่านนะคะเห็นเห็นชอบนะคะแล้วก็ ขณะที่มีผู้พิพากษาสายเสรีนิยมนะคะประมาณสามท่านนะคะเห็นแย้งนะคะก็คือศาลเนี่ยของสหรัฐอเมริกามีทั้งหมดถ้าใครที่สอบ ยู เอส Citizen นะคะ เก้า เก้า คนนะคะก็ ผลออกมาก็คือลงมติ หกต่อสาม นะคะ ทั้งนี้นะคะคณะผู้พิพากษาฝ่ายอนุรักษ์นิยมของศาลนั้นนะคะมีสามคนนะคะที่ทรัมป์อ่ะเป็นผู้แต่งตั้งมาเองนะคะในสมัยที่เขาเป็นประธานาธิบดีช่วงโน้นนะคะทุกคนถ้าจำได้เนาะ เราสรุปว่าภายใต้โครงสร้างอำนาจที่แยกออกจาก กันตามรัฐธรรมนูญของเรานะคะ ลักษณะอำนาจของประธานาธิบดีกำหนดให้อดีตประธานาธิบดีต้องมีความคุ้มกันไม่ให้ถูกฟ้องร้องคดีอาญาจากการปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการในการ ระหว่างดำรงตำแหน่งนะคะหัวหน้าผู้พิพากษาจอห์นโรเบิร์ตนะคะระบุในคำตัดสินจอห์นโรเบิร์ตก็คือเป็น หัวหน้าศาลสูงสุดของสหรัฐอเมริกานะอันนี้อยู่ในคำถามของใครที่สอบ ยู เอส Citizen นะคะอันนี้น่าจะพอทราบนะคะจำได้ไหม <laughs> หัวหน้าผู้พิพากษานะคะ จอห์นโรเบิร์ตนะคะมีการเขียนว่าอดีตประธานาธิบดีนั้นได้รับความคุ้มกันโดยสมบูรณ์นะคะตามอำนาจหลักตามรัฐธรรมนูญและก็อย่างน้อยที่สุดนะคะอดีตประธานาธิบดีมีความคุ้มกันโดยสันนิษฐานสำหรับการกระทำที่อยู่นอกเหนือขอบเขตความรับผิดชอบอย่างเป็นทางการของเขานะคะซึ่งหมายความว่าอัยการต้องมีหลักฐานที่หนักแน่นมากๆนะคะถึงจะสามารถฟ้องร้องดำเนินคดีกับอดีตประธานาธิบดีสหรัฐได้นะคะหัวหน้าผู้พิพากษาโรเบิร์ตนะคะจอห์นโรเบิร์ตนะคะทุกคนอ้างถึงความจำเป็นที่ประธานาธิบดีจะต้องสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างไม่เกรงกลัวแล้วก็เป็นธรรมโดยไม่ต้อง กลัวการถูกดำเนินคดีอย่างไรก็ตามนะคะหัวหน้าผู้พิพากษาโรเบิร์ตระบุว่า เพิ่มเติมนะคะสำหรับการกระทำของประธานาธิบดี ที่ไม่เกี่ยวข้องกับหน้าที่ การงานอย่างเป็นทางการนะคะจะไม่ได้รับความคุ้มกันใดๆอันนี้นะคะ ด้านทรัมป์นะคะแสดงความยินดีแล้วก็ กับคำ ตัดสินนะคะในโพสต์ของโซเชียลมีเดียนะคะโดยเขาเขียนว่าชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่สำหรับรัฐธรรมนูญแล้วก็ประธาน ประชาธิปไตยของเรา ภูมิใจที่ได้เป็นคนอเมริกันอันนี้เขาก็โพสต์นะคะทรัมป์เป็นคนโพสต์ ในโซเชียลมีเดียนะทุกคน ศาลนะคะมี การวิเคราะห์พฤติกรรมของนายทรัมป์นะคะสี่ประเภทที่ระบุในคำฟ้องนะคะก็ได้แก่นะคะอันที่หนึ่งนะคะการหารือกับเจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรม สหรัฐนะคะหลังการเลือกตั้ง อันที่สองนะคะการกดดันนายไมค์เพนส์นะคะรองประธานาธิบดีในขณะนั้นนะคะให้ขัดขวางการรับรองชัยชนะของโจไบเดนในสภาคองเกรสนะคะอันที่สามก็คือบทบาทในการรวบรวมสมาชิกคณะผู้เลือกตั้งปลอมที่สนับสนุนทรัมป์เพื่อนำมาใช้ในกระบวนการรับรองผลนะคะแล้วก็อันที่สี่นะคะพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับการบุก โจมตีอาคารรัฐสภาสหรัฐนะคะเมื่อวันที่ หก มกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะโดยกลุ่มผู้สนับสนุนของทรัมป์เองนะคะก็ศาลตัดสินนะคะว่าทรัมป์มีความคุ้มกันอย่างสมบูรณ์นะคะสำหรับการสนทนากับเจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรมนอกจากนี้นะคะศาลยังตัดสินว่าทรัมป์เนี่ยมีความคุ้มกันโดยสันนิษฐานสำหรับปฏิสัมพันธ์ของ เขากับเพนอย่างไรก็ดีนะคะสำหรับ ประเด็นเกี่ยวกับเพนและและก็อีกสองประเด็นศาลฎีกาส่งเรื่องกลับไปให้ศาลชั้นต้นพิจารณานะคะว่าทรัมป์มีความคุ้มกันหรือไม่นะคะ ด้านผู้พิพากษา โซเนีย โซโตมายอนะคะพร้อมด้วยผู้พิพากษาฝ่ายเสรีนิยมอีกสองท่านก็คือเอเลนา เคแกนแล้วก็เคทันจิบราวน์แจ็กสันแสดงความเห็นคัดค้านอย่างรุนแรงนะคะว่าคำตัดสินนี้มีผลเท่ากับการสร้าง คล้ายๆกับพื้นที่ปลอดกฎหมายรอบตัวให้กับประธานาธิบดีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ด้วยเหตุผลนะคะของเสียงส่วนใหญ่ในศาลเมื่อประธานาธิบดีใช้อำนาจอย่างเป็นทางการไม่ว่าด้วยวิธีใดตอนนี้เขาก็จะได้รับความคุ้มกันไม่ให้ถูกฟ้องร้องคดีอาญาหากถ้าหากมีการสั่งให้ หน่วยซีลทีมหกของกองทัพของกองทัพเรือนะคะไปลอบสังหารคู่แข่งทางการเมือง จะทำได้หรือแล้วก็ได้รับความคุ้มกัน จัดตั้งรัฐรัฐประหารเพื่อรักษาอำนาจ ได้รับความคุ้มกัน <laughs> รับสินบนเพื่อแลกกับการอภัยโทษ ได้รับความคุ้มกัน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 อะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ผู้พิพากษาโซโตมายอนะคะเขียนไว้นะคะก็เหมือนเขาก็ มีความขัดแย้งในการตัดสินอันนี้นะคะทุกครั้งที่มีการใช้อำนาจอย่างเป็นทางการตอนนี้ประธานาธิบดีก็เป็นเหมือนกษัตริย์นะคะที่อยู่เหนือกฎหมายผู้พิพากษา โซโตมายอกล่าวนะคะในเรื่องนี้เขาก็เหมือนกับประชดนะคะทุกคนในเกี่ยวกับการตัดสิน เขาก็เป็นหนึ่งที่ขัดแย้งอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะมาในเรื่องของประกันสังคมนิดหนึ่งนะคะ นี้ออกมาจากเมื่อวานนะคะวันที่หนึ่งมกราคม เงินประกันสังคมนะคะจ่ายสูงสุดถึงเก้าร้อยสี่สิบสามดอลลาร์สหรัฐนะคะเมื่อวาน <laughs> เอามาตอนนี้ก็วันที่สองไปแล้วนะทุกคน ผู้รับ ประโยชน์ประกันสังคมนะคะบางรายก็จะรับเงินจัดสรรประจำเดือนในเมื่อวานนะคะสำนักงานประกันสังคมนะคะ เอส เอส เอ มอบสิทธิประโยชน์รายเดือนให้กับบุคคลที่มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปี ผู้พิการแล้วก็สมาชิกในครอบครัวของผู้เรียกร้อง ที่เสียชีวิตนะคะผู้ใหญ่และเด็กที่มีความพิการรวมถึงบุคคลที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะมีสิทธิ์ได้รับสิทธิประโยชน์รายได้เสริมเพื่อความมั่นคงก็คือ เอส เอส ไอ นะคะ เงินจ่าย เอส เอส ไอ นะคะรายเดือนสูงสุดเนี่ยสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็คือ เก้าร้อยสี่สิบสาม ดอลลาร์นะคะสำหรับบุคคลแล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐสำหรับคู่สมรสนะคะ ก็ในวันจันทร์นะคะวันที่หนึ่งมกราคมเอ้ยในวันจันทร์วันที่หนึ่งกรกฎาคมทุกคนผู้รับผลประโยชน์นะคะ เอส เอส ไอ จะได้รับเงินผลประโยชน์รายเดือนจาก เอส เอส เอ ผู้รับผลประโยชน์ เอส เอส ไอ จะได้รับเงินในวันที่หนึ่งของเดือนเสมอนะคะเว้นแต่ว่าจะเป็นวันศุกร์หรือวันหยุดนะคะการจ่ายเงินเดือน เดือนมิถุนายนนะจึงทำในวันสุดท้ายของเดือนพฤษภาคมของปีนี้ด้วยด้วยเหตุผลนี้นะคะ การจ่ายเงิน บำเหน็จบำนาญนะคะขึ้นอยู่กับวันเกิดของผู้รับผลประโยชน์นะคะ แล้วก็ระยะเวลาที่เรียกร้องเงินบำเหน็จบำนาญโดยปกติจะจ่ายผลประโยชน์ในวันพุธตลอดทั้งเดือนนะคะโดยผู้ที่เกิดก่อนในเดือนใดเดือนหนึ่งจะได้รับเงินก่อนนะคะตัวอย่างเช่นนะคะทุกคน หาก วันเกิดของคุณคือวันที่ห้าเมษายนคุณจะได้รับผลประโยชน์บำเหน็จบำนาญในวันพุธที่สองนะคะเสมอเลยนะคะในขณะที่หากคุณเกิดในวันที่สามสิบคุณก็จะได้รับเงินในวันพุธที่สี่นะคะ ก็ผู้รับผลประโยชน์จากการเกษียณอายุที่ได้รับผลประโยชน์ก่อนเดือน พฤษภาคม ปีคริสต์ศักราชหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดก็คือ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะทุกคนจะได้รับการแจกจ่ายเงินในวันที่สามของทุกเดือนนะคะการจ่ายเงิน เอส เอส ไอ นะคะจะแจกจ่ายแยกจากเงินเกษียณซึ่งหมายความว่าหากคุณเรียกร้องเงินทั้งสองประเภทนะคะคุณก็จะได้รับเงิน แต่ละจำนวนในสองวัน แยกกันนะคะ เอส เอส เอ รายงานว่าในปี สองพันยี่สิบสาม คนงานพิการแล้วก็ผู้ติดตามของพวกเขานะคิดเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะของเงินช่วยเหลือทั้งหมดที่จ่ายไปนะคะหากคุณไม่ได้รับเงิน ประโยชน์ตามที่คาดไว้นะคะ เอส เอส เอ แนะนำให้รอสามวันนะคะ สามวันทำการก่อนที่จะติดต่อเพื่อสอบถามเกี่ยวกับการชำระเงินที่ขาดหายไปนะคะ เมื่อไม่นานนี้นะมีข่าวดีสำหรับผู้รับ เอส เอส ไอ นะคะหลังจากที่ เอส เอส เอ ประกาศว่า จะ มีการกำจัดอาชีพที่ล้าสมัยหรือ อไม่ค่อยมีการดำเนินการออก จากรายการงานที่สามารถใช้ในการตัดสินใจเกี่ยวกับการสมัครสิทธิประโยชน์สำหรับโครงการประกันความพิการด้านความปลอดภัยนะคะคือ เอส เอส ดี ไอ นะคะแล้วก็ เอส เอส ไอ งานมากกว่า หนึ่งร้อย ตำแหน่งนะคะถูกลบออกจาก Dictionary of Occupational นะคะ Title ซึ่งใช้ในการพิจารณาว่าผู้สมัคร สวัสดิการ จะสามารถหางานใหม่ได้หรือไม่โดยพิจารณาจากความสามารถซึ่งอาจส่งผลให้ เขาเรียกอะไรทุกคนให้สวัสดิการถูกปฏิเสธเนื่องจากได้รับการพิจารณาว่าไม่มีความทุพพลภาพนะคะ ssa ระบุในข่าวนะคะมีการเผยแพร่ว่าแม้ว่ากระบวนการตัดสินใจเกี่ยวกับความพิการของหน่วยงานจะยังมั่นคงนะคะแต่ว่าหน่วยงานก็พยายามปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อให้แน่ใจนะคะว่าโปรแกรมความพิการของหน่วยงานยังคงทันสมัยแล้วก็ เพื่อบรรเทา ภาระของลูกค้านะคะหน่วยงานของรัฐบาลเสริมว่าคาดว่าหน่วยงานจะพิจารณาเฉพาะอาชีพที่เกี่ยวข้องที่สุดเท่าเท่านั้นนะคะ เมื่อตัดสินใจว่าผู้ที่สมัคร รับสวัสดิการ ความพิการ สามารถทำงานประเภทอื่นได้หรือไม่นะคะอันนี้ก็เป็นข่าวออกมาจากประกันสังคม เกี่ยวกับ socialsecurity นะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน วันนี้คลิปนี้มาเท่านี้นะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงก็โชคดีกันทุกคนนะคะวันเปิดประตูไว้นะทุกคนยังไงก็ดูแลสุขภาพของทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ขอบคุณทุกคนรับชมวิดีโอนะคะยังไงถ้า ชอบดูสวนนะคะทุกคนวัน ก็มีการ <laughs> ทำคลิปสวนด้วยนะคะในช่วงซัมเมอร์นะคะก็ลงไปสองคลิปนะยังไงก็ถ้าใครชอบปลูกผักก็ไปดูได้นะคะขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะที่อยู่กับวันมาหลายปีนะทุกคนยังไงก็ community เล็กๆนะคะช่องของวันเนาะยังไงขอบคุณมากค่ะคลิปนี้ขอบคุณจริงๆค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ คูเปอร์ไปแอบนอนมาทุกคนเขาเหนื่อยมากนะคะเล่นข้างนอกโอเคทุกคนไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอีกรอบค่ะ อืมอืม ยูต้องมาอยู่กับมาม่าตลอดเป็นมาม่าทำคลิป ไม่ต้องหนีไปไหนอยู่ตรงนี้แหละ บายบายค่ะทุกคน อืม อืม